นะคะในสมัยที่นี้เรียนจบใหม่ๆนะเรียนจบอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละ เริ่มทำงานตอนนั้นได้สวัสดิการทำงานบริษัทนะคะได้สวัสดิการที่ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะได้ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกก็คือค่าประกันอะไรตรงนี้นั่นแหละ ทีนี้สวัสดิการก็โอเคเนาะเขาก็ให้เราเต็มที่เลย การตรวจสุขภาพเนี่ยก็ให้ในแพ็กเกจที่เรียกได้ว่า คุ้มครองตามวัยเราเลยอะค่ะแต่นี้ก็คิดว่า จะให้ตรวจทำไม จะให้ตรวจทำไมในวัยนี้อายุประมาณนั้นนะคะจะให้ตรวจทำไมเพราะตรวจทีไรก็ปกติไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะนี่คิดว่าเปลี่ยนเป็นเงินแทนได้ไหมค่าตรวจสุขภาพประจำปีปีนึงก็เยอะเนาะปีนึงก็หลายบาทนะคะเป็นพันเลยเปลี่ยนเป็นเงินแทนได้ไหมนะคะนี่มีความคิดแบบนั้นตอนนั้น เมื่อทบทวนกลับไป เป็นแบบประมาทมากอะใช้ชีวิตประมาทนะคะไม่มีความรู้ด้วยประมาทบวกไม่มีความรู้ตอนนั้นนี้คิดว่าอะไรอายุยังน้อย สุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวค่ะเป็นเรื่องไกลตัวยังไม่ต้องใส่ใจนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ก่อนนะคะนี่ไม่ใส่ใจเรื่องอาหารที่นี้กินนี่ไม่ดูแลสุขภาพนี่โฟกัสเฉพาะการทำงานโฟกัสเฉพาะตำแหน่งหน้าที่การงานการที่ทำยังไงเพื่อให้เราเนี่ยมีเงินเดือนที่สูงขึ้นแล้วนี้ก็เรียนโทด้วยทำงานไปด้วยนะคะในช่วงวัยนั้นคือคิดว่ามันดีมันเท่นะคะมันเป็น คุณค่าของชีวิตอะนะคิดตอนนั้นแบบนั้นนะคะดีนะที่นี้ไม่ได้เป็นคนกินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ได้ติดยาเสพติดนะคะบอกเลยว่า ถ้าคิดแบบนี้ตอนนั้นนะถ้ามีใครมีเพื่อนๆนะคะคิดแบบนี้ตอนนั้นนะตอนนี้คุณยังคิดแบบนั้นอยู่นะ นี่มองว่าการที่นี้คิดแบบนั้นน่ะมันคือวิสัยทัศน์อะโคตรแคบเลยวิสัยทัศน์แคบมากนะคะและหลังจากนั้นไม่นานค่ะ นี่ก็มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะครั้งที่หนึ่งนะคะเรียกได้ว่าผิดจังหวะอยู่เป็นปีเลยอะมีอาการใจสั่นใจหวิวเวียนหัวหน้ามืดวูบเป็นลมหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่ายนอนหลับไม่ดีชีพจรบางจังหวะหายไปเต้นเต้นหยุดหยุดนะคะและด้วยอาการเหล่านี้เนาะก่อตัวกลายมาเป็นโรคหัวใจที่ชัดเจนตอนอายุสี่สิบค่ะ ตอนอายุสี่สิบนะคะปัจจุบัน ก็หายแล้วเนาะเรียกได้ว่า หายขาดไม่มีอาการมาหลายปีแล้วหลายปีแล้วนะคะโรคที่มาจากเชื้อโรคนะทุกคนมันสามารถที่จะติดต่อกันได้นะคะแต่โรคที่ไม่ได้มาจากเชื้อโรค เราจะเรียกมันว่าโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรังหรือโรค เอ็น ซี ดี นะคะอย่างความดันโลหิตเนี่ยเราเรียกเราจัดเขาอยู่ในกลุ่มของโรค เอ็น ซี ดี โรค เอ็น ซี ดี ค่ะมันเป็นโรคที่ใช้ระยะเวลาในการก่อร่างสร้างตัว หัวใจเต้นผิดจังหวะที่นี้เป็นนะก็เรียก เอ็น ซี ดี เหมือนกันเนาะเป็นโรคที่ไม่ติดต่อแต่เรื้อรังนะคะโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยเมื่อเป็นแล้วเราจะไม่หายขาดแต่อาการค่ะมันจะดีขึ้นไม่กลับมาเป็นอีกได้ ถ้า เราดูแลถ้าเราป้องกันตัวเองให้ดีควบคุมสาเหตุของโรคให้ดีเราจะไม่มีอาการกลับมาเป็นซ้ำนะคะแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้ให้เร็วค่ะว่าตอนนี้เรามีความเสี่ยงแล้วนะ เรามีแนวโน้มที่จะเป็นแล้วหรือยังเพื่อที่เราจะได้ ควบคุมทันทีแล้วก็ไม่ทำให้โรคมันบานปลายเราจะต้องรู้ให้เร็วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ